กินใจคนเกาหลี เปิดคำพูดสองวิภาวีศรีทอง พูดอะไรหลังได้ MVP ครั้งที่ สี่ ทั้งสนามแห่คารวะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งทีมฮุนไดค่ะ ทีมของสองวิภาวีศรีทอง เจอกับทีมเมกาวตี หรือทีมเลสปาร์กนะคะ โดยเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ซึ่ง MVP ในเกมนี้ได้แก่ สอง วิภาวีศรีทองทำไปได้ สิบสอง แต้ม โมมาทำไปได้ สิบแปด แต้ม ไฮโยจินทำไปได้ สิบเอ็ด แต้ม เมกาวตีทำไปได้ สิบสาม แต้ม มิลานาทำไปได้ สิบสอง แต้ม และหลังจบเกมวิภาวีศรีทองได้ให้สัมภาษณ์หลังได้รับ MVP เผยถึงผลงานของตัวเองในครั้งนี้ ซึ่งทางวิภาวีเองได้ยกเครดิตให้กับทีมงานสตาฟที่วางแผนกันมาเป็นอย่างดี พร้อมทั้งเอ่ยถึงความสามัคคีภายในทีม ซึ่งวิภาวีเองนะคะ ได้เผยถึงการเล่นบอลแต่ละลูกนั้น เล่นในความ enjoy สนุกสนาน และช่วยเหลือกันในทุกๆลูก ทุกคนสามัคคีกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดวิภาวีเผยว่า เราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ เราเก่งกันทุกคน ทุกคนในทีมต้องช่วยกัน ต้องสามัคคีกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าวิภาวีนั้นได้ยกเครดิตให้กับทั้งทีมงานนะคะ และเพื่อนๆในทีมทุกๆคน นอกจากนี้วิภาวีเองยังได้ขอบคุณแฟนคลับชาวเกาหลี และยังได้บอกรักเป็นภาษาเกาหลีให้แฟนคลับอีกด้วย ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลเองก็เข้ามาชื่นชมสองวิภาวีกันเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงคนในทีมฮุนไดทุกๆคนด้วยค่ะ ปังมาก MVP ครั้งที่สี่ ปีหน้าโดนยึดพาสปอร์ตแน่ๆเลย น้องสองเยี่ยมมากๆครับ สนุกมาก สุดยอด น้องสองขุดเก่งมาก สุดยอด สนุกมาก แอบขำเวลาน้องได้แต้ม บางจังหวะมองว่าไม่น่าได้ ฝั่งนั้นก็พลาดกันดื้อๆ คือน้องทำให้มันดูง่ายๆ แบบนี้เชียร์สนุกค่ะ มีพูดเกาหลีด้วย น้องสัมภาษณ์น่ารักมาก เก่งคนเดียวไม่ได้ ต้องช่วยกันทั้งทีม ไม่แปลกใจทำไมมีแต่คนรัก เยี่ยมมากเลย เล่นวันนี้แบบสบายๆ เก่งมาก เจ้าสองได้ MVP อีกแล้ว สบายๆ ไม่กดดันเลยแมตช์นี้ ทั้งเกมรุกและเกมรับดีหมดเลย และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาชื่นชมการเล่นในวันนี้นะคะ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดอันดับหนึ่งฮุนไดอย่างแน่นอนค่ะ มี ห้าสิบห้า คะแนน สอง Pink Spider มี ห้าสิบ คะแนน สาม จี เอส Caltex มี สี่สิบ คะแนน สี่ ไอ บี เค มี สามสิบสาม คะแนน ห้า Red Spark มี สามสิบสาม คะแนน หก Hi-Pass มี ยี่สิบสอง คะแนน และ เจ็ด เอ ไอ Pepper มี เจ็ด คะแนน สำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปของทีมฮุนไดจะพบกับ เอ ไอ Pepper ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามแอดก็ขอให้ทุกคนนะคะ ร่วมติดตามส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกๆแมตช์ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ